ลงมาเลย วู้ <laughs> ลีลามากๆเลยอะ ลงมาเลยว้าว
เร็วเกิน
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
เร็วมาก
เร็วเหรอ
เฮ้ยสนุก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวนน้ำอยู่สุเทล
สวนน้ำยูโซเทลค่ะ ใครจะไปเล่นน้ำ
เป็นอัน
เย้ เย้เย้เย้เข้าไปเลยดีไหม
เจ้าแล้ว
โอเค ตะนำไปเลย ไปละ เตรียมตัวมาจากบ้านแล้วใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นบัตรเหลือคนละ100 บาทถูกมาก
ทางนี้เลย เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งกายมาพร้อมจากที่บ้านเลย
โอ้ยเหมาสาหรือเปล่าเนี่ย
ได้เมาสัตว์ลูกค้าเพิ่งออกไปกลุ่มใหญ่เลยพี่
เหรอคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะคะ
ข้ามสะพาน
เดินไปทางไหนลูก
ข้ามสะพาน
เหรอ เอาไปเดินไปเลย เข้ามาแล้วก็จะเจอเจ้ากระต่ายน้อย มานี่กันมานี่กันมานี่กันเร็ว อ่ะเดินไปตามไปเลยค่ะ
เหมือนกันนะ
นั่นไงมีห่วงยางอันนั้นด้วยอ่ะหมู จะมีสะพาน เดินเข้าไปเลย
แม่ผมเห็นสัตว์เด็กแล้วครับ
นี่นะคะ อุ้ย
แม่ผมเห็นสัตว์เด็กก็อยู่ตรงนู้น
น่าเล่นมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่ เป็น สระน้ำเป็นล้อมรอบเลยนะคะ แบบยาวมากเลย เปิดน้ำแล้ว วันนี้เราเหมาสระเลยเพราะว่า ไม่มีใครมาค่ำแล้ว <laughs> เรามาค่ำแล้วใช่ไหมเฮ้ยลูกระวังระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
รองเท้ามาถอดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่เก็บของก่อนแป๊บนึง
ถอดตรงไหนครับ
เฮ้ย
แม่
ห่วงยางนี่ก็เล่นได้นะ
แม่จ๋าโทรจับมาดูหน่อยว่าร้อนไหม
นี่เรามีห่วงยางที่เป็นสองตอนด้วยสองเห็นไหมนั่งได้สองคนน่ะ
แม่ครับเอามาเล่นหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ
เล่นหน่อยได้ไหม
ได้เลยลุย
แม่น้ำร้อนหน่อย
ร้อนไหม
ไม่รู้
ระวังด้วยนะ อย่าไปไกลนะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นสไลเดอร์สำหรับผู้ใหญ่นะคะ สูงมากๆเลย ตอนนี้แดดแรง แดดแรงๆอยู่ เดี๋ยวรอให้ร่มอีกนิดนึงก็จะโอเคเลย
มาเล่นสิ
อะไรนะ เย็นสบายไหมคะ วูวูหน่อยวูวูหน่อย วูวูนี่แน่ นี่แน่ ว่ายน้ำเหรอ ดูสิ ข้างบนมีน้ำ มีน้ำพุด้วย พี่เปาไปไหนเนี่ย นี่ก็จะเป็นสระเด็กนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ผีเสื้อ โอ้พี่อังเปาอยู่ตรงนู้นฮัลโหล พี่อันเล่นอยู่ตรงร่มก่อนลูก
ทำไม
มันร้อนค่ะ ชอบไหมชอบไหม
แม่จะมาเล่นสิ
จ้าเดี๋ยวแม่ลงไปนะ
ค่ะผมก็เป็นแพนเล่นด้วย
ชอบไหมคะ
ค่ะ
มานี่มาให้แม่ถามหน่อยมาให้แม่ถามหน่อย
แม่จับพี่ป๊อปกับแม่จับปิ่นอัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตัวน้ำโอตัวเจล
ตอนน้ำอะไรนะ
ตัวเจล
Usotel ค่ะ
ตัว เจลค่ะ
น้ำเป็นยังไงบ้างคะ
เย็นมากจ้ะ
เย็นมากเลยจ้ะ พี่เปามาแล้ว ฮัลโหล สวัสดี
ว้าย แม่มาเล่นสิ
อะเปาเล่นสไลเดอร์แม่ดูหน่อยเร็ว
ไม่เอาหรอกเดี๋ยว
ว่าเสียวอะไรเล็กแค่นิดเดียว นี่เดี๋ยวเอาห่วงยางมาให้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
มันจะแบบนี้
ขึ้นได้เปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปีนเข้าไป มา
แม่อุ้ม
อ่ะแล้วก็จับนี่จับนี่แล้วก็ลอยจับนี่ แล้วก็ยกขา
นี่จะจับคน
ลากไปเลย ลากไปเลย ลากไปเลยพี่อันลาก พี่อัน ใช่ เดินไปตามนั่นแหละ อ้าวชนตึก ไปได้เปล่า ไปเลย ไปเลย โอ้ยไปได้แล้ว นี่ ดีไม่มีใครแย่งเล่นเลยวันนี้ สบาย
อ้าวหนูจะอยู่ข้างหลังเหรอ
ลอยไปเลยอะปอก็ตีน้ำขาหนึ่งไง เล่นเป็นปะเนี่ย พี่อันลากพี่อังเปาไปเลย โอเค พร้อมยัง พร้อมหรือยัง ลงมาเลย วู้ <laughs> ลีลามากเลยอะ ลงมาเลย ว้าว
เร็วเกิน
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
เร็วมาก
เร็วเหรอ
เฮ้ยสนุก
ไปขึ้นสีเหลืองมั้งนี่สีเหลืองอะ
พี่ก่อนพี่
อ่ะเล่นไหมสีเขียวลูก
ไม่เอาอ่ะ
เย้แดดร่มแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ก็มาเล่นกับเป็นอันสิ
โอเค นี่ไงกำลังเล่นอยู่นี่ไง
แล้วไม่เจอเปียกไปดิ
เอ้ย ว้ ย ดูพี่อังเปาจะลงสีเหลืองเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปรอข้างล่าง เดี๋ยวจะเจอพี่อังเปา อยู่ไหนลงมายัง เปาลงมายัง ยูฮู <laughs> ลงเร็วมากเลยอ่ะ สีเหลืองดีไหม เอานี้ดิ นี่สไลเดอร์ผีเสื้อ ไปขึ้นสไลเดอร์ผีเสื้อเลยน่ารักดี
ตอนแรกมันไม่จะเล่นนี่หรอก
โอ้โหมีน้ำพุด้วยอ่ะ <laughs> ไหลลงมาเลย วู
ของเด็กอันนี้ของเด็ก
เหรอพี่อันไปเล่นได้อย่างเงี้ยลูก
ไม่เอามันมีน้ำ
อ้าวมันก็ต้องมีน้ำแบบนี้อยู่แล้ว วู้บ๊ายบาย แม่มีห่วงยางมาแล้ว <laughs> เล่นไหมเล่นไหม
มันลึกจริงไหม
เท่านี้เอง
อ๋อ
ฮัลโหลไหนดูสิ ตามเด็กไปเลย โอ้โหแดดยังแรงอยู่เหมือนเดิม พี่อังเปาไปไหนแล้วลูก เห็นเจอพี่อังเปาเปล่า เปาน้ำลึกไหมลูก ระวังด้วยนะ บอกมือหน่อย มีเพื่อนมาแล้วมีน้องมาอีกคนหนึ่ง ทำไมเปาไม่ไปเล่น กับแม่ พวกนั้นเหมือนโรงแรมที่เราไปที่พัทยาเลยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
มันลึกอะครับ
ฮะ
มันลึกครับ
มันมีห่วงยางนี่
ไม่เอากลัว ลื่นตก
ไปว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ว่าจะไม่เป็น
<laughs> นี่ไงพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น พนมไม่พนมมือขึ้นดิ แบบเนี้ยแบบเนี้ย สวัสดีครับเนี่ยเขาเรียกว่ายน้ำ <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> แล้วไปหาเจ้าผิงก่อน เจ้าผิงยังอยู่ที่เดิมนะคะ สวัสดีจ้า เออเล่นอยู่ตรงร่มนี่แหละลูก ว่ายน้ำให้ดูหน่อยจ้ะ ตีน้ำเลยค่ะโอ้โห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  ทำไมว่ายน้ำเก่งจังเลยอ่ะ เมื่อกี้แม่เห็นเพื่อนมีเพื่อนมาด้วยนะ
แม่จะไปเพื่อนไปดิ
สงสัยเปลี่ยนชุดว่ายน้ำอยู่ป่ะ
ตา แล้วตัวเที่ยบ้าดิ
เหรอหนูไปเล่นสไลเดอร์สิ
ไม่เล่น
ทำไม
ที่นอนตัวน้ำเจ้าจ้า
กลัวน้ำเข้าตา
แม่จ๋าก็ไปเล่นสวนน้ำเจ้าเรือพี่เบา พี่ตัวลาแจ้งไปนะก็คือไอ้ โดนกระไรโลกที่มีน้ำจุดแล้วน้ำมาเจ้าจ้าเป็นอันนะมันแดงจู
อ๋อหนูก็เลยกลัวเหรอคะ
ใช่แต่เป็นแค่ในโดนได้
อ๋อพี่โซดาเนี่ยแกล้งน้องเหรอ
เลย แม่จ๋าจะไม่ใส่ชุดตอนที่บ้านเลยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หรือว่าจะขี้เกียจใส่
อ๋อเราเตรียมพร้อมไงเราก็เตรียมพร้อมมาจากที่บ้านใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้แค่นี้เอง ดูสิพิงอันดูนู่นสินั่นเป็นสไลเดอร์ใหญ่มากเลยนะสูงมากเลย
พี่เราอยู่ไหน
สำหรับผู้ใหญ่ไง
แต่แม่กล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าแม่กลัวสไลเดอร์สูงเพราะว่ามันเร็วมาก
เราพ่อเล่นได้ไหม
พ่อ เล่นได้
ทำไม
เพราะว่าตัวโตแล้วพ่ออาจจะไม่กลัวมั้ง
พ่อไม่กลัวดูจิ๋มมันใหญ่ๆไอ้
นี่ไงหนูไปเล่นสไลเดอร์ผีเสื้อไงคะ
อะไร
นั่นไงสไลเดอร์ผีเสื้อน่ะ
เรา มีน้ำเหมือนกัน
นิดเดียวเอง ทำอะไรอ่ะ
เต้นนานไง
ทำยังไงว่ายน้ำ <laughs> ทำยังไงเหรอ อุ้ยเหมือนจระเข้เลยอ่ะเป็นจระเข้ปะเนี่ย จระเข้ จระเข้จระเข้สีเหลือง พี่อันไปเอาห่วงยางมาแล้ว แล้วจะข้ามมาได้ปะเนี่ย โอ้โหยกอย่างนี้เลยเหรอ ช่วยกันช่วยกัน ใช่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 เขาต้องเข้าไปอยู่ข้างในแบบนั้นแหละ นี่ช่วงนี้จะเงียบหน่อยนะคะที่สวนน้ำเพราะว่าเด็กๆเปิดเทอมแล้วเนาะคนอาจจะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์ แต่ก็เป็นส่วนตัวดีนะใช่ไหมเพราะว่าคนน้อยใช่ไหมลูก ไปขี่สไลเดอร์กัน จ้า
สีเหลืองครับ
ฮะ
สีเหลือง
โอเค
ไม่หวาดเสียว
จิ๊บ โอ้โหมีน้ำพุตลอดทางเลยอ่ะ
สีเขียวไม่หวาดเสียวนะครับ
โบกมือบ๊ายบายหน่อยแล้วค่อยลงไปบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว โอ้ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
แม่กะเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
ไปไหนแล้วไม่รู้เลยอ่ะ
หรือว่าพี่เปลี่ยนชุดอยู่ อ๋อ
อุ้ยเล่นตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันร่มแล้วก็เย็นสบายดีไม่ลึกด้วยเนาะ
ใช่ แม่กะทำไมมันไม่เดินเนี่ย
เพราะว่าเป็นสระเด็กไงคะ
ว้าวปิ่นอยากเล่นเหรอ
จ้า
แม่ปิ่นไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
เอา
จะอยู่ที่นี่อ่ะ
เขาให้เล่นได้2 ชั่วโมงเพราะว่า6 โมงเขาจะปิดแล้วค่ะ ตอนนี้มัน4 โมงเย็น
อยากกลับเนี่ย แม่กะไอพี่เบาเดินกลับเป็นเดียวกันดีแม่ใครนะคะมันจะเล่นตรงนี้
เนี่ย โอเค เดี๋ยวตามพี่เปาจะไปเล่นสไลเดอร์
แม่จ๋าด้วยมาเล่นกับฉันหน่อย
จ้า แล้วแม่จะรอพี่อังเปาอยู่ตรงนี้ พี่อันเล่นสไลเดอร์แม่ดูหน่อยดิ เร็ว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 
ไหน อยู่นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
จะปูนปูน
ลงมาเลยลงมาเลย
จะจัดปูนปูนจะจัดปูน
กอดอกด้วยวู้
จะจัดปูนปูนจะจัดปูนปูน